พุ่นเนาะอ๋อเป็นช่อเลยว้าวพี่น้อง
สวยมากเลย
นี่ดิ
ป๊าด สีม่วงแป๊ดเสียเลย
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
นี่พี่น้องพาพี่น้องมาหาเห็ดอีกแล้วพอดี เอฟ ซี เนาะ เอฟ
จ้า
ซี เพิ่นทักมาบอกว่าเห็ดผึ้งขมออกเด้อสาวติ๊กลองไปหาเบิ่งทางบ้านป้าบ้านพี่ออกหลายหลายครับก็เลยตัดสินใจพากันมาเบิ่ง
เห็ดผึ้งขม จ้า มาเลยกับพี่น้องเอ๋ย
คุณเนาะ
เป็นรีบ มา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 
ออก
โอ้ยมาเคนพุ่นนะ
ออกรอแล้ว
พี่น้องพี่น้องโอ้ยเต็มเลยคุณตะมุตะมิก็มี
โอ้ย แสดงว่าออกหลายวันแล้วสาวติ๊ก
โอ้นี่นี่นี่บอกเคน โอ้มันนี่แหละพอดีกินเขาติดว่าโอ้ย
มะ โอ้เราบ่ตัดสินใจมาเบิ่ง
นี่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 
น้อง เอฟ ซี บ่ย้ำมาอีกเทื่อนึงบ่ได้มาเบิ่งนี่เสียดายขนาดแล้วนี่
นี่เด้ เพิ่นย่ำมาสามมือติดเลย
มันสิ ชันๆหน่อยเด้อสาวติ๊ก
โอ้พอดีพอดี
เด้อจ้าดิ อืม
อืมพอดีแซ่บเลยพอดีแซ่บเลย ได้ฝนเนาะบอกเคนเนาะ
จ้ะเราสิเก็บไปแบบใดก่อน
ไป
เก็บ
มันมีแถบบัดแถบนี้เลย
มันมันมีนำกำแพงเนี่ยแหละ
ไปทางนี้ไปทางนี้
อันนี้ก่อนเนาะ
เบ่งซอยกันด้วยจ้ะ
จ้า
เหยียบได้
อ๋อช่อนี่เนาะ
ติ๊ก นะสติ๊กนั่งเอาได้นี่
อืม นั่งไปนั่งไหลลง
นี่ กำลังได้
อืม
เดี๋ยวเขียนว่าวฮะแหละ อึ๊บเอานั่งอยู่นี่ก็ เป็นตาห้อง
พี่น้องสิมาหา
เดี๋ยวมาเด้อช่วงนี้โควิด ดอกตะมุตะมิ มาทางพี่มาทางพี่
ไปทางพี่ก่อนเนาะไปทางเพื่อนก่อนเนาะ
จ้า ปึ๊บ
เดือดีๆเด้อนะ มันเป็นชันๆ
โอ้ยผูกมันคืออยู่สูงใช่หรอ
เดี๋ยวเราค่อยเก็บนี่เอาข้างบนได้บ่
อ๋อแม่น
เพราะว่าเดี๋ยวสติ๊กไหลลงมาเห็นตัวน้อยๆอยู่ฮะ
ทางนี้เดี๋ยวมีไหมบอก
เราเบิ่งก่อนจ้า
บ่มีบอกเคน
มันมีมันอยู่ข้างบนเนาะ
แม่นผูต้องยื้อเอาจากข้างบนผู
มันอยู่ข้างบน ไปเราไปไล่หากันทางนี้
พี่มาพี่
ภาคใต้ฝนตกหยุดแล้วก็ออกแล้วเด้อเห็ดนี่ครับ เห็ดผึ้งขม ดิ
อยู่ใต้ใบไม้ ดอกสวยมาก
ฮึบ ฮึบ
ปัญหามันสั่น โอ้โอเค
ไหลแล้ว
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 เดี๋ยว แม่โอ้ยยังลอยอยู่
เพื่อนอันนั้นแล้ว
โอ้โอเคไหลอีกแล้ว ขา ไปเก็บข้างบนเนาะดิแม่ บัดแทกเลยผม
ไปก็ไล่ไปเรื่อยๆก่อน
พี่พี่พี่
เดี๋ยวจะไปเก็บข้างบน
นี่ดิ
เด็กน้อง
นี่ดิ เต็มเลย
ออกมารับแขก ดูดิ ดอกใหญ่ๆ
ดอกนี้ก็
มันซ่อน
อึ๊บ ข้างบนนะ
จ้า
นะ เยอะมาก เปียก ข้างบนที่สมได้
มาลุ้นกัน ไปฝั่งนี้ก่อน
มีเค็มๆนี่เนาะ
จ้า
คือบ่มีบ่เค็ม ที่แบบนี้
ที่แบบนี้คือบ่มีแบบ <laughs> ไปที่จะออกแต่ชันๆบ่
โอ้ยออกแต่สั้นๆบ่อนสั้นๆนี่บ่
หรือว่าออกในป่ารอบนี้
ต้องมาลุ้น ดูดิ จ้ะ
ในป่าอีหลีแต่ที่ นี่ ต้องสังเกตดีๆ
เออ ดูดิ
ได้ของแซ่บจากธรรมชาติอีกแล้ว
ดีอยู่ในป่าเนาะ
เปิดหานะพี่น้อง
ตามมาจ้า
ออกตามรากไม้เลยเนาะ
แซ่บเห็ดนี่ ขมแต่แซ่บ
แซ่บ ติ๊กไปแกงใส่หน่อไม้ไปก้อยโอ้ยได้หลายเมนูครับ
โอ้ยโอ้ย ดอกตะมุตะมิ เก็บเลยรอบนี้ มันโบเป็นหมายลับแล้วจ้ะ
<laughs>
ถ้าดอกพอเอาได้ก็เอาเลยเนาะโบเคนเนาะ
จ้า
ลองทางที่ดูแบบนี้
หาเบิ้งหาเบิ้ง สำรวจสอดส่องสายตาไปนำกันพี่น้อง
นี่ดิ ป๊าดเป็นแผ่นอยู่
กิน ป๊าดดี
เดียวเด้อ
<laughs>
เอาบ่
เอ้า
เกือบโอ้ยใจเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา เกือบ ปีนเผาลง
ไหลลงไปพุ่นนะ
เกือบปีนเผาลงพะนะ แต่เคยใส่นะพี่น้องคำนี่โอ้ยนี่นี่นี่
ปีนเผาลงไปข้างล่างนี่ ย่างอ้อมขึ้นมาใหม่อีกแล้ว
ขอหักแคมแม่มนี่มันฝนตกน้ำเลยจ้ะเมื่อคืนนี่ มันละมื่นเนาะ
จ้า นี่ดิตาติ๊ก
ปวกก็กินพอปวก บกขมเนี่ยบ่ นี่จ้ะ
ปาดเนาะ
นะ พี่พี่
โอ้ยดอกใหญ่เนาะ
พี่
เนาะ
พี่
ลามไปพุ่นเลย
เต็มเลยพี่ จะดอกมุกมุกอ้วนๆ มันเกิดในห้ม อันนี้เป็นอย่างนะ
กฐินนรงค์
กฐินนรงค์มันสีดอกม่วงขาอ้วนๆนะ
พึ่ง เห็ดผึ้งขม แล้วคนใต้เรียกอย่างเห็ดเสม็ด
เห็ดสมิดเห็ดเม็ด เมื่อวานนี่กินเห็ด
เห็ดฟาง
เห็ด
เห็ดบ้านค่ำหรือเห็ดคนน้อยเนาะ
บ้านค่ำ มื้อนี่มากินเห็ดขม อึ๊บ ตามมาบอกเพื่อนพี่ ไม่
เนาะพี่น้อง ตะกร้าน้อยเฮามารุ่นตะกร้าน้อยเฮามื้อนี้
เต็มบ่เต็ม นะบอกเพื่อนดึงดอกนี่ อ้วนตะปุอยู่
มาน้อยเด้อ เต็มนี่บักสองโลพู้นบ่ <laughs> ป๊าดนะ
เห็นแล้วข้างหลังเต็มเลย เดี๋ยวไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง
จ้า
ตุนไปน้ำกันนี่แหละ เอาแถบนี้ก่อน หน้า อุ้ย แต่ละดอก
เก็บมันมือ โอ้ยออกหลายคักรอบนี้
ดอกสวยด้วย นะ ไป
เนาะไปทางนี้ก่อนเนาะ
ที่ ที่ชันๆเฮานี่ ตรงไหนเนี่ยที่เฮายังบ่ได้เก็บ
ค่อยๆเดินไปเด้อ
โอ้ยนี่ดิเต็มเลย
ปีนเผาเด้อ
นี่จ้ะ โอ้ ตรงไหนบ่เคน
ทางพ้นไปอีก
ยังไปบ่ถึงแม่นบ่
แม่น ทางหลังสติ๊ก
พี่ดอกนึง เฮ้ยข้างหลังสาวติ๊กหาตัวใด นี่บ่ที่บอกเคนว่าถึง
จ้า นี่ดิริมกำแพงฝั่งนี้ ได้ปะ
อ๋อ ที่สาวติ๊กว่ายืมบ่ถึงเนาะ
จ้านี่ดิ อึ๊บ โอ้โห นั่นดิ ดอกฟักไง
อึ๊บโอ้แขนสั้น อันนี้บอกเคนยืดถึงบ่
ตัดขาเลย
ถ่ายพี่น้องเบิ่งดูค่ะว่ามันทันสำใด
นี่แหละ เนาะพี่น้อง ปีนเผาลงไปหันละเฮ้ย
ที่เห็นแวบๆอีกดอกนึงอยู่ใส่เนาะ
พี่ มีน้ำผาพี่
อ้าวดิดอกนี้
เคยลงเก็บจ้า นี่ดิ
ดิ
นี่ดิเต็มเลยเมื่อกี้ลงเก็บให้ปะ
มา
ลงเก็บอย่างเดียวเลย
ขออภัยด้วยพี่น้องลายหูลายตากะ ไป กดไลค์กดแชร์รัวๆด้วยจ้ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวเคนสาวติ๊กเนี่ยพุ่นนะ มึงลงไปเก็บเห็ด ผู้หลายอีหลีได้เนาะ
เป็นกำเลย ถ้ากล้าไม่ใส่ไม่เป็น
ใส่ตะกร้าเลย ก็มาส่อมอยู่เฮือนอีก
เกาะห่างขึ้นไปก่อน อึ๊บ เป็นสไปเดอร์แมน
<laughs> มีอีกไหม
แล้ว แล้วข้างบนนี่ไง
อ่ะ อ่ะโอเคเป็นตากล้องต่อซะเลย พี่จ้ะบอลด้วยก่อน มันใส่ติ๊กเหยียบ อืม โอ้ กระยามันเฮ็ดอันนี้ค่ะหัวกับดอกนี่ค่ะหลุดออกจากกันง่ายง่าย จะเพิ่นเป็นอย่างดอกซูนบ่ได้เลย ก็ไล่โหลด นะ นะ ขึ้นมาแบบนี้ กล้องขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นได้ปะ
ขึ้นมาได้ดึง
ต้องช่วย
พอทุก ได้ลากหนึ่งสติ๊ก
หกโมงเต็มเลย จ้ะ
เป็นแผ่นเขาเรียกว่าเป็นแผ่นเลย บอกผิดหวังเนาะ
แม้ถ้าบ่มาเสียใจเลย
<laughs>
มันพร้อมที่สิโรยแล้ว
แม่นจ้ะ คุยกันอยู่ ที่มีอยู่บ่ทางเฮา
ออกมาแล้วโอ้ยออกอีหลี
เลาะหาสติ๊กดอกเฮ็ดหยังขาวขาว
ไข่
เฮ็ดเบื่อปะ
เสื้อ
เฮ็ดเบื่อ
ยามในตาบออกงามเลยเนาะบอกคือเนาะ
แม่น
เนี่ยอยู่ได้เมื่อวานนี้
คือเฮ็ดตาบออก
มามาไปที่กัน
นี่ ลบกลับฝั่งนึง มีไหม
ทีมันจะออก
ป้าไปดิ อยู่ผู้
โอ้ มันจะออกไกลแท้
รอบนี้ก็ออกไกลแท้
มันมันออกทั่วป่าบ่บอกเคน
ต้องสำรวจจ้า
สามดอก บงกือกินขามัน ดิ ครึ่งตะกร้าแล้ว
อืม
นะ ส่งนำกันพี่น้อง เห็นแล้วบอกเด้อฮันน่าฮันน่า เปิดบอกเคนสติ๊กบ่เห็น พี่
นี่ดิแต่หน้าสติ๊ก
อันนี้ ไม่ได้เห็นได้
อืม
ใหญ่
โอ้นี่
ฮ่า
อันนี้ก็
แอบอยู่นะจ๊ะ
เห็นแล้ว
อย่าแอบนะจ๊ะเห็นแล้วนะจ๊ะ
ยังอีกดอกหนึ่งสติ๊ก
ฮะ สอง
สองโอ้ ไม่ธรรมดามือ
มีอีกไหมก็จะเห็นหลายๆอยู่ตอนแถวไหนเนาะ
ยังขึ้นมาประหอดนี้
บอก
จ้าข้างล่าง ช่วยกันหา ช่วยกันหาช่วยกันหา
บ่เห็นเลยบ่คือ
นั่นดิ
อืม อุ้ยนี่ไง อันเดียวกันแน่
เมนจ้ะ
นะ
ปอด
อืม
ห้าดอก โอ
ว้าว
้
ว้าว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 
เจอทั้งเจอ
สวยมากเลยนะโอ้ ติดมือสติ๊กมาดอกนึงละ ดี ไหนที่ อืมบอกกินก็สวยแต่ช่อนี่
ดอกฮะ ห้าดอกโอ้
ห้าดอกสวยมาก
นี่ เตรียมโรยได้ได้นี่
แม่นจ้ะ บานเต็มที่เลย
เต็มกำ อย่างทางนี้ ที่มีอยู่ก็
เฮ็ดหยังออก
เฮ็ดหยังฮะ
เฮ็ดเบื่อ
<laughs> เฮ็ดเบื่อออกหลายหลายอุ้ยมีอยู่สติ๊กพี่พี่
อุ้ยเต็มเลย โอ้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 
โอ้โอ้โอ้ ดิ กำแพง
เกือบแล้วอันนี้ก็ บานเต็มที่เลยเด้นี่เด้เนาะ
เก็บโรย
เงียบมา แต่ก็เงียบมา มีบ่ เด็กซอยหน่อยด้วยจ้ะ
นำหน้าไปเลย ทางใด ชึบ อ่ะปีนป่ายขนาดนี้ อึ๊บ
โอ้นี่ดิ โอ้ยเต็มเลย
อืมดอกงามๆเลย
เต็มเลยบอกเคนเต็มเลยอุ้ยนี่ดินี่ดิ
แต่หัวเข้า
โชคดีมากๆ
โอ้ ใช่
นี่
นี่แบบ
มีจ้า
โอ้
เอ้าอีหยังไผมาง่ายไว้
<chuckles> ปาดโต แอบอยู่นี่เนาะ
อยู่นี่นี่เอง
แอบอยู่นี่นี่เอง
ดอกสวยๆ นี่ เดี๋ยวพอลงไป สวยมากเลยสามดอกนี่ ม่วง นะ
กำ
สวย ไป ลากขึ้น อย่างนี้ ทุกทีเคยได้
เคยได้
มีไหมเอ่ย มีกี่ดอก
นี่ดอก นี่ดอกนี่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 
มี
นี่โอ้ยทางนี้โรยมันแหละสติ๊ก
ที่ไหน
นี่ดิ โรยมันนะครับ
โรยบ่
โรยเลยดำเลย
มากันแล้ว สวยมากเลยจ้ะ ไปต่อมือก็เต็ม นี่จ้ะ มีแน่ทางนี้
บ่มีเลย
ไปขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นไปลุ้นข้างบนต่อ ดอกน้อยๆดอกนึง สองดอกเอาเคียนเก็บไปเลย ให้สติ๊ก อึ๊บ
มีไหม
นี่น้ำมือโอเคนี่
อืม นี่บอกเก็บ
ทางไหน
นี่ดิ หนึ่งดอก ทางที่เด้ ค่อยๆนี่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 เจอแล้ว ตะปุอยู่ ดี
อ้วน โอ้พี่พี่พี่สติ๊ก
ป๊าด
อยู่ใต้นี่ พุ่นเนาะ อ๋อเป็นช่อเลย เออน้อง
สวยมากเลย
นี่ดิ
ป๊าด สีม่วงแป๊ดเสียเลย
เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย
อืม
อืม
มีอีกไหมจ๊ะ
สำรวจก่อนจ้านี่ พากันหาเบิ่งรอบๆก่อนพี่น้อง เผื่อเจออีกเนาะ
จ้า
พากันเลาะหาเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ยเสียงแมงอีกระดังขนาดสติ๊กมาพี่บ่าวเคนเจอเฮ็ดหยังนี่
ครับเสียงแมง
เสียงแมง แมง
เฮ็ดหยัง
แมงอีนี่ดิ
เฮ็ดปูอ่ะ
ออกหน่อยแท้
จักดอก
ชักเลย
ดอกเดียวนี่
สองดอก คู่กัน
โอ้ แต่อีตุน เห็ดปวก
อืม
เห็ดปวกหัวดำบานสติเอื้อนแบบนี้ค่ะ เพราะว่านี่ดิหัวเพิ่นจะเป็นดำๆนี่
คือบอกเป็นหมู่เนาะ
เท่าที่เคยเจอปกติมันออกเป็นหมู่ได้บอกเคน
เนาะ หรือว่ายังพอออกปะ ออกชุดแรกก่อนปะ
โอ้
ดี ผลงานของเราพี่น้องครึ่งตะกร้า
ครึ่งตะกร้าจ้ะ
หมานอยู่
หมายนี้เนาะ
ครับผม เดี๋ยว กสิพากันไปหมายใหม่อีกอยู่หมาย
งู <laughs> ที่เราเจอข้ามงูรอบก่อนฮะเนาะ
<laughs> ครับผมเราจะไปลุ้นกันว่าสิมีหรือบ่มีครับ
จ้า
แต่คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้ยเสียงแมง สวัสดีจ้า